สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้เรามาดูเทคนิควิธีการติดกาวจอ โดยที่เราไม่ต้องแกะเครื่องกันอีกแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ดูหน้าจอก่อนนะ ติดอยู่นะครับ เนี่ย ผมลืมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็ ติดไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เพจอมันจะอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการติดก็นี่ครับ อันดับแรกใส่เข้าไป กาวสองหน้า นะครับ ใส่เข้าไป ผมจะใส่สองที่นะครับ ฝั่งนี้ อ่ะ กดลงไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปทุกคน เราก็มาติดฝั่งนี้ต่อ นะครับ ดูกันให้ดี เทคนิคตรงนี้สามารถปรับใช้ได้กับทุกรุ่น นะครับ ไม่ว่าเราจะทำเองหรือให้ช่างทำให้ ในกรณีที่หนึ่งลูกค้ารีบนะครับ ดูการสอด นะครับ สอดเข้าไป สอดเข้าไปนะครับ กด นะครับ ตัดมา มันจะเปลือง นะครับ เพราะฉะนั้นใช้แล้วให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด หลังจากนั้นก็ดันจอขึ้นมาใหม่ นะครับ ตรงนี้มันจะติดกับ จอนะครับ เห็นไหมครับ จอมันอ้าอยู่ ผมก็จะใช้กาวจอตัวนี้ ติดในแนวตรง แบบนี้ นะครับ กดลงไปเทสจอดูก่อนว่าจอยังแสดงผลอยู่ นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะลอกกาวตัวนี้ นะครับ เราควรจะตัดให้มันสั้น ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะลอกง่าย นะทุกคนตัดให้มันสั้น นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราใช้กาวยูฮูนะครับ ก่อนที่เราจะลอกตัวนี้เราใช้กาวยูฮู ติด นะครับ ตรงขอบจอ นี่นะครับ ดูกันให้ดีนะ ทุกคน นี่ ติดในลักษณะนี้ นะครับอ้าจอเท่าที่จะอ้าได้นะครับ เราจะไม่ไปฝืนหน้าจอเด็ดขาด นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ ใช้มือประคอง นะครับ ใช้มือประคอง อย่าให้จอมัน ประกบกันเด็ดขาดนะ ติดไปเลยครับ ติดไปเลย อีกหนึ่งวิธีที่รวดเร็วทันใจ นะครับ ดูให้ดีนะ เอาไปปรับใช้กันเอานะครับ เอาไปปรับใช้กันเอา นี่ผมก็จะติด ในลักษณะนี้ จะติดแบบเต็มๆก็ได้ หรือไม่ติดแบบเต็มๆก็ได้ นะครับ ขั้นตอนตัดไปด้านล่างทุกคน ด้านล่างเมื่อเราประคองจอแบบนี้แล้วนะ นะครับ ให้เราเลื่อนจอมานิดนึงนี่นะครับ ให้เราเลื่อนจอมานิดนึง อัดจออัดกาวเข้าไป อัดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับหลังจากนั้น ให้เราหาไพ่หรืออะไรก็ได้ครับมาขั้นไว้ นะครับขั้นตอนต่อไป ก็คือแกะครับ นี่ ผมจะแกะไปทีละฝั่งนะครับจะแกะไปทีละฝั่ง ดูกันให้ดีๆนะ นี่ดูกันให้ดีๆ ดูนะครับไม่ต้องรีบนะครับทุกคนไม่ต้องรีบทำงานตรงนี้ไม่ต้องรีบ นะครับ เพื่อมันให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด อ่า ดูนะครับวิธีการลอกอาจจะลำบากนิดนึง นะครับท่านใดคิดว่า แกะแล้วมันง่ายกว่าก็แล้วแต่ นะครับแต่สำหรับผมวิธีนี้ หนึ่งเลย ด่วนได้เลยครับ เออลูกค้าก็ต้องรอ ได้ เราก็จัดให้ได้ นี่นะครับดูนะ นี่ ต่อไปก็ฝั่งนี้ครับ ย้ำนะครับงานแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่ากาวมันจะ แห้งที่เราแปะไปนะครับ กาวยูฮูหรือว่ากาวติดหน้าจอ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งนะครับลอกออกไปเลย เช่นเดียวกันครับกับอันสุดท้ายพับไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ลอกไปเลย นี่ลอกไปเลย นะครับ ลอกไป หลังจากนั้นให้ประกบจอก่อนจะประกบกดดูหน้าจอก่อนแสดงผลหรือเปล่าถ้าแสดงผลกดเลยครับ กดหน้าจอเลยหลังจากกดหน้าจอแล้ว นะครับ ให้ทุกคนใช้ใบมีดกรีดเข้าไปในร่องจอ ในลักษณะแบบนี้ นะครับกรีดให้คมนะครับใช้ใบมีดค่อนข้างจะคมนิดนึง นี่ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะมีรอยต่อหรือเปล่า จอยังใช้ได้อยู่อีกไหม แน่นอยู่อีกหรือเปล่า นี่ ดูนะครับติดกาวจอง่ายๆเลยนะครับง่ายกว่านี้มีอีกไหม จบงานครับเพื่อนๆ เครื่องยังติดอยู่ นะครับนี่ ทัชสกรีนได้อยู่ทุกอย่างจบแน่นเปี้ยนะครับแน่นมากเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ